ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บทขยี้พระเจ้า ขอบคุณท่านผู้เฒ่ามากแต่ฉันเกรงว่าการเตรียมตัวของคุณจะไม่จำเป็น เสี่ยวซานหัวเราะตรีศูลสีทองกวาดไปรอบๆตัวของเขา เงาที่มีระลอกคลื่นน้ำสีฟ้าไม่ได้เคลื่อนไหวองค์ประกอบพิเศษใดๆและวงกลมของวงกลมแสงสีทองก็ผลิบาน ช่วงเวลาต่อไปในห้องโถงใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดพลังงานศักดิ์สิทธิ์เกือบทั้งหมดมาบรรจบกันในขอบเขตของพายุปั่นป่วน ราชาพระเจ้าสูงสุด ผู้เฒ่าเซิงเหยาตกใจและถอนดาบศักดิ์สิทธิ์ออกทันที และระดับการฝึกฝนของเขาก็กลับมาจากจุดสูงสุดของลำดับที่ สิบสอง ถึงจุดสูงสุดของคำสั่งที่ สิบเอ็ด ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเพิ่งใช้เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้โดยราชาเทพเจ้าสูงสุดแห่งอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ในตอนแรกแม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะไม่แตกผ่านลำดับที่ สิบเอ็ด เนื่องจากปัญหาการปราบปรามระนาบแม้ว่าเทพธรรมดา ในตำแหน่งของเขาในตอนนี้ไม่มีประโยชน์ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว และไม่มีความเป็นไปได้อื่นใดนอกจากราชาเทพสูงสุดที่สามารถจัดการกับมันได้อย่างใจเย็น ครั้งนี้ฉันแน่ใจ เสี่ยวซานหัวเราะและดึงตรีศูลสมุทรออกด้วย ได้รับการยืนยันแล้ว ผู้เฒ่าเซิงเหยาพยักหน้า แต่ฝ่าบาทเสี่ยวซานในอนาคตเชื้อสายศักดิ์สิทธิ์ของเราจะไม่สนับสนุนเผ่าพันธุ์มนุษย์ของระนาบฟ้าหลันและจะรู้จักคุณในฐานะปรมาจารย์แห่งพระเจ้าเท่านั้น การติดตามราชาเทพนั้นเป็นประโยชน์ต่อเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกเขาไม่ต้องการติดต่อกับเผ่าพันธุ์มนุษย์บนระนาบฟ้าหลันเหตุผลก็แสนจะธรรมดา สำหรับครอบครัวศักดิ์สิทธิ์พวกเขาเต็มใจที่จะสื่อสารกับชีวิตด้วยใจที่ใสสะอาดเท่านั้น ซึ่งเป็นเหตุว่าทำไมดินแดนแห่งทะเลศักดิ์สิทธิ์จึงถูกแยกออกจากโลกมาโดยตลอด ในอนาคตอันใกล้ฉันจะกลับไปยังอาณาจักรเทพเดิมของฉัน แต่จะมีลูกหลานของฉันที่จะมาที่ระนาบฟ้าหลันในเวลานั้นผ่านอาณาจักรเทพฉันจะส่งต่อข้อมูลของเขาให้คุณ คุณเพียงแค่ต้องการให้ทันเวลาแค่ความช่วยเหลือจากเขา ถังซานพยักหน้าอยากให้พวกเขาช่วยมนุษย์ของฟรานสตาร์ ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆ เข้าใจแล้วพระเจ้าข้า ผู้เฒ่าเซิงเหยากล่าวอย่างเคารพต่อถังซาน การต่อสู้ของจักรพรรดิท่านสามารถส่งรุ่นน้องในตระกูลไปดูได้ หันหน้าไปทางราชสำนักปัจจุบันแล้วให้ข้ากลับไปทำธุระ เสี่ยวซานถามอีกครั้งด้วยอารมณ์ศักดิ์สิทธิ์ ตระกูลคงเป็นไปไม่ได้จริงๆจัดการศึกของจักรพรรดิในราชสำนัก หลังจากได้รับคำตอบจากผู้เฒ่าเฉิงเหยาแล้วเสี่ยวซานก็พาเสี่ยวอู่ไปยังจุดหมายปลายทางต่อไปของการเดินทางของพวกเขาคือทะเลแห่งชีวิต แตกต่างไปจากทะเลศักดิ์สิทธิ์ทะเลสีเขียวแห่งชีวิตเปรียบเสมือนทะเลในท้องทะเลในท้องทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ภายในขอบเขตของทะเลสีเขียวน้ำทะเลรอบๆได้ปรากฏเป็นสีน้ำเงินและสีเขียวแล้ว และพลังงานชีวิตจำนวนมากก็พุ่งพล่านอยู่ใต้ทะเลเสี่ยวซาน รู้สึกได้อย่างชัดเจนจากจิตสำนึกของเทพสมุทร เมื่อเข้าสู่ทะเลสีเขียวต่างจากทะเลแดงแมกมาและทะเลเฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดออกมาต้อนรับถังซานเสี่ยวอูบนทะเลสีเขียวแห่งชีวิต แต่ถังซานกลับไม่เหลือพลังของซีกอดกลับคืนมา เมื่อเปิดใช้งานบีคอนเวลาอีกครั้งเสี่ยวซานได้เข้าสู่โลกของมหาสมุทรสีฟ้าใสโดยการสัมผัสมหาสมุทร ต่อเนื่องไปตามกระแสน้ำมีฟองอากาศจำนวนมากหมุนเวียนขึ้นด้านบน ลึกลงไปมีฉากลึกลับปรากฏขึ้นต่อหน้าถังซานเสี่ยวอู่ เช่นเดียวกับทะเลแดงแมกมาในส่วนลึกของทะเลสีเขียวแห่งชีวิต มีโลกที่เหมือนอาณาเขตและพลังงานชีวิตที่อ่อนนุ่มที่อยู่รอบๆสนับสนุนหน้ากากป้องกันของโลกนี้ ฉากเกาะกลางทะเลปรากฏขึ้นท่ามกลางพลังชีวิตอันบริสุทธิ์ นี่คือทะเลสีเขียวแห่งชีวิตหรือไม่ มันค่อนข้างคล้ายกับมรดกของเทพสมุทรในชีวิตก่อนหน้านี้ของคุณ เซียวอู่กล่าวขณะที่เธอมองไปที่เกาะที่เงียบสงบในทะเล ด้วยพลังของเทพสมุทรจึงเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับถังซานที่จะพาเธอมาที่นี่แต่หลังจากเข้ามาพวกเขารู้สึกประหลาดใจที่ไม่มีรูปแบบชีวิตที่นี่เลย พลังงานชีวิตที่เพียงพอสามารถรองรับการปรากฏตัวของเกาะในทะเล เราไม่คอวอระมาถึงเกาะหลักให้ฉันรู้สึกในภายหลัง ถังซานจับมือของเสี่ยวอู่ไปที่พื้นของเกาะในทะเล แผ่นดินนี้ อาศัยข้อมูลย้อนกลับจากน้ำทะเลที่อยู่รอบๆกับเขาจุดไฟที่มีพลังชีวิตที่เข้มข้นมากขึ้นก็ปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของถังซาน หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศปรากฏขึ้น คราวนี้ถังซานนำเสี่ยวอู่ไปยังแกนกลางของเกาะในทะเลโดยตรง น้ำทะเลสีฟ้าไหลกลับทำให้เกิดฉากแปลกๆที่แกนกลางของเกาะสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่สวมชุดใบไม้สีเขียวกำลังปลูกฝังอยู่บนชานชาลาที่สูงโดยรอบ นั่นใคร จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งที่นำโดยเขาลืมตาขึ้น และครู่ต่อมาธนูสีเขียวก็ตกลงมาอยู่ในมือของเขา เขายืดคันธนูและดึงเชือกและตาข่ายสีเขียวขนาดใหญ่ก็ปกคลุมถังซานเสี่ยวอู่ทันทีอย่างไรก็ตามพลังงานชีวิตที่ชัดเจนขึ้นจากร่างกายของถังซานและเงาต้นไม้สีน้ำเงินทองขนาดใหญ่ได้ครอบคลุมครึ่งเกาะแล้ว ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม สร้างโดยต้นบรรพบุรุษทะเลสีเขียวแห่งชีวิต ใยแห่งชีวิตที่ถูกยิงด้วยธนูและลูกธนูก็ละลายไปพร้อมกับการใช้สายเลือดของต้นไม้บลูโกอันดับที่สิบสองของถังซาน ต้นบรรพบุรุษในตาของชายผู้นั้นดูมีความสุขในทันที จากนั้นเขาก็มาถึงถังซานในพริบตา ไม่รู้สิคุณรู้จักชูสู้ไหม ถังซานหัวเราะดูเหมือนว่ากลุ่มนี้จะฝึกฝนพลังชีวิต ชูซูและชายชราของเขาสร้างเราในทะเลสีเขียวแห่งชีวิตเขาปกป้องสิ่งสำคัญอย่างยิ่งบางอย่างสำหรับเขา ชายคนนั้นพยักหน้าและยื่นมือขวาให้ถังซาน สวัสดีฉันชื่อลู่หยาง ถังซาน ถังซานจับมือกับลู่หยาง แล้วทำไมคุณถึงมีกลิ่นอายของบรรพบุรุษต้นไม้ ลู่หยางถามถังซานต่อไป ในระดับหนึ่งฉันได้บรรลุข้อตกลงกับต้นบรรพบุรุษแล้ว อย่างไรก็ตามฉันมาที่นี่เพื่อหวังว่าคุณจะสามารถมีส่วนร่วมในบางเรื่องในทวีป นอกจากนี้ในทวีปนางฟ้ายังมีการดำรงอยู่ของต้นไม้บรรพบุรุษ ซึ่งควรจะเป็นที่สำหรับแสวงบุญของคุณ มรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ก็อยู่ที่นั่นด้วย ถ้าคุณถูกสร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของต้นไม้ คุณควรสื่อสารกับพวกเขา ถังซานยิ้มพลังของลูกศรของลู่หยางเพียงแค่ตอนนี้ไม่เล็กตามระดับของทวีป ทวีปนางฟ้า อย่างน้อยเขาก็มาถึงจุดสูงสุดของลำดับที่สิบเอ็ดและนี่เป็นเพียงช็อตทันทีของเขา ถ้าเขาต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดของเขา เขาต้องไม่มีกำลังใกล้ถึงจักรพรรดิ ต้นไม้บรรพบุรุษมีอย่างอื่นเหลืออยู่ในระนาบนี้จริงๆ ลู่หยางดูประหลาดใจอย่างมาก ใช่นอกจากนี้จิตสำนึกในปัจจุบันของชูซูนั้นจริงๆแล้วอยู่ในลานบรรพบุรุษของทวีปนางฟ้า แอละมันยังไม่ถูกปลุกให้ตื่นเต็มที่ แต่ในอนาคตสักวันหนึ่งเจ้าจะต้องได้พบกันอีก ถังซานส่งการ์ดเชิญคริสตัลให้มือของเขาไปที่ลู่หยาง หลังจากเจรจากับสามทะเลแล้วถังซานก็ไม่หยุดและนำเสี่ยวอู่กลับมายังสถานที่ชุมนุมมนุษย์ อย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนการต่อสู้ของจักรพรรดิจะเริ่มขึ้น การเผยแพร่ข้อมูลและการเจรจากับพื้นที่ทะเลอื่นๆจะไม่เร็วเท่ากับถังซานที่ครอบครองบีคอนเวลาดังนั้นถังซานจึงต้องทำอีกสิ่งหนึ่งในครึ่งปี นั่นคือการฝึกมนุษย์บางคนที่มีความสามารถในการเอาชนะราชินีแห่งการปราบปรามอำนาจในอย่างแท้จริง และในบรรดาเผ่าพันธุ์มนุษย์มนุษย์ประเภทนี้ถูกครอบงำโดยเพื่อนของถังซานในทีมไถ่ถอน เมื่อถังซานนำเสี่ยวอู่ไปที่ห้องประชุมขององค์กรไถ่ถอนที่สถานที่ชุมนุม กลุ่มมนุษย์ที่นำโดยเสี่ยวเหอ ซูฉินและจางฮาวซวนได้ทะเลาะกับผู้นำการไถ่ถอนคนอื่นแล้ว ทำไมปล่อยให้คนของคุณเข้าร่วม ฐานการฝึกฝนของพวกเขาคืออะไร ยังไม่ถึงจุดสูงสุดที่สิบขั้นถ้าพวกเขาแพ้ละเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรารอโอกาสนี้มาหลายปีแล้ว และคุณวางแผนที่จะส่งฐานการเพาะปลูกสองสามแห่ง เป็นเวลาสิบปีติดต่อกันไปหาเด็กน้อยที่ยังไม่ถึงขั้นกลาง ชายผมสีเหลืองคำรามใส่เสี่ยวเหออย่างโกรธจัด แต่ละเผ่าพันธุ์สามารถมีผู้ท้าชิงได้ทั้งหมดห้าคน คุณรู้ได้อย่างไรว่าตุ๊กตาตัวน้อยในรายการของเรานั้นอ่อนแอกว่าคุณ เซียวเหอตอบด้วยท่าทางเย็นชา ผู้นำขององค์กรไถ่ถอนเหล่านี้อยู่ในความดูแลของศาลบรรพบุรุษ เนื่องจากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ เขาจึงถูกส่งตรงจากจักรพรรดิปีศาจคริสตัล จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ไปยังที่ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์รวมตัวกัน ตั้งแต่พวกเขาไปที่สถานที่ชุมนุมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ กิจการส่วนใหญ่ที่เดิมรับผิดชอบของจางฮาวซวนและเสี่ยวเหอก็ถูกคนเหล่านี้ยึดครอง ในตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันง่ายที่จะมีคนมาช่วย แต่ต้องใช้เวลานานมาแล้วที่รู้ว่ามนุษย์เหล่านี้อยู่ที่นี่เพื่อทำมัน ในการต่อสู้ภายในความสามารถในการจัดการที่แท้จริงนั้นไม่อยู่ในระดับเดียวกับเสี่ยวเหอและการคิดเป็นแบบดั้งเดิมและทุกอย่างต้องเกี่ยวข้องกับความสนใจ ในขั้นต้นเสี่ยวเหอได้จัดทำบัญชีรายชื่อสำหรับองค์กรไถ่ถอนโดยมีวู่ปิงจี้และคนอื่นๆเป็นหัวหน้ารวมทั้งซูฉินซึ่งมีสายเลือดของเสือขาวได้เพิ่มพลังของสายเลือดเป็นที่สองระดับระดับของจางฮาวซวน แต่เมื่อมนุษย์เหล่านี้มาถึงสถานที่ชุมนุมมนุษย์เข้ามาแทรกแซงฝ่ายบริหารและเห็นรายชื่อที่เสี่ยวเหอวาดขึ้น หัวของพวกเขาก็ระเบิดสำหรับเกมที่สำคัญเช่นนี้คุณปล่อยให้กลุ่มตุ๊กตาแข่งขันกันเหรอ คุณจางฮาวซวนอายุเท่าไหร่ ห้าสิบเหรอ ซูฉิน อาจเป็นเพราะเป็นธิดาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่ปล่อยให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยอมให้ท่าน ศาลบรรพบุรุษจะรับรู้ มีสามคนนี้ด้วยมันเป็นความจริงภายในองค์กรไถ่ถอน พวกเขาเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถมากที่สุด แต่ในช่วงกลางของลำดับที่สิบเพื่อต่อสู้กับจักรพรรดิแห่งจุดสูงสุดลำดับที่เก้า พวกเขาทั้งหมดเป็นเด็กน้อยพวกเขามีประสบการณ์การต่อสู้มากแค่ไหน ตุ๊กตาตัวน้อยเหล่านี้ดีกว่าเรางั้นหรือ งั้นก็เอาไปเทียบกับเราสิ ใครชนะแล้วยังไงล่ะ ชายผมเหลืองเยาะเย้ยราวกับว่าในที่สุดเขาก็ระบุจุดประสงค์ของเขา บูม เซียวอู่ข้างถังซานฟังการทะเลาะวิวาทของพวกเขา และเธอก็เผลอเอาแก้วไปถูพื้น ทุกคนหันหัวกลับแต่ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นว่าเสี่ยวอู่และถังซานมาถึงที่นี่ในบางจุด บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ การต่อสู้ประจันบานของเผ่าพันธุ์มนุษย์ อาจารย์คุณพูดต่อคุณพูดต่อเสี่ยวอู่กับฉันแค่ฟังฟังนะ ถังซานยิ้มกระตุ้นให้พวกเขาเถียงกันต่อ ในเวลาต่อมามนุษย์ขององค์กรไถ่ถอนซึ่งยังคงหยิ่งทะนงและครอบงำได้คุกเข่าลงตรงหน้าเสี่ยวอู่และถังซาน ฉันได้เห็นจักรพรรดิสวรรค์บลูโกลแล้ว จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ หน้าเปลี่ยนเร็วมาก อันที่จริงไม่มีอะไรต้องทะเลาะกันถ้าพวกนายไม่มั่นใจก็แค่ทำตามที่ฉันพูดตอนนี้แล้วมาคุยกัน ใครชนะก็จะไปอีกด้านหนึ่งนี่เป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่นกยูงสร้างขึ้นเพื่อมนุษยชาติ ถังซานยิ้มเพื่อที่จะไม่เปิดเผยตัวตนปัจจุบันของเขา เขาได้กลายเป็นจักรพรรดิสวรรค์สีฟ้าทองอย่างสมบูรณ์ สำหรับรูปร่างหน้าตาของเขาเขาเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์โดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงของเขาในฐานะจักรพรรดิ ถ้าคุณไม่มั่นใจข้อตกลงของแม่และเซียวเหอจะสู้กัน ใครชนะก็จะฟังใครก็ตามที่ชนะเรื่องแบบนี้สงวนไว้สำหรับผู้มีความสามารถเสมอ ฉันเห็นด้วย เซียวอู่ก็หัวเราะเช่นกันอย่าไม่ชอบดู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริงหรือ ชายผมเหลืองไม่อยากจะเชื่อจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่คนนี้กำลังช่วยเขาอยู่หรือไม่ จริงๆคำพูดของจักรพรรดิมายากต่อการไล่ล่าคุณยังเลือกคนที่แข็งแกร่งห้าคนที่คุณคิดและต่อสู้กับรายชื่อที่เลือกโดยผู้เฒ่าเสี่ยวเหอเพียงแค่เลือกระดับพระเจ้า การต่อสู้ระดับพระเจ้าระดับเก้าเมื่อเวลามาถึงจะมีความได้เปรียบในระดับนั้นตราบใดที่เราชนะหนึ่งเกมเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราจะเป็นอิสระเซียววู่หัวเราะ ตกลงตกลงเชื่อฟังคำสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชายผมเหลืองมีความสุขและเขาก็ดึงคนอื่นๆรอบตัวเขาและออกจากห้องประชุมในสถานที่ชุมนุมมนุษย์ ดวงตาของซูฉินและเสี่ยวเหอที่มองไปที่เสี่ยวอู่ได้เปลี่ยนไปบ้างในขณะนี้ อย่ามองออกไปข้างนอกเสี่ยวอูมีอารมณ์แบบนี้ตั้งแต่แรก ถังซานเช็ดหน้าผากของเขาบุคลิกของเสี่ยวอูและเสี่ยวเหมยค่อนข้างแตกต่างกัน จุดพื้นฐานที่สุดคือเสี่ยวอูชอบดูความสนุกเสี่ยวเหมยคือตัวละครที่แก้ไขได้เร็วและสิ้นสุดก่อน นี่หลี่เว่ยใช่หรือไม่ตามที่พี่ชายของฉันพูดเผ่าพันธุ์มนุษย์นี้เกี่ยวอะไรกับพวกเขา คุณต้องการอำนาจทันทีที่มาที่นี่ มันเป็นความฝันจริงๆและคุณต้องต่อสู้เพื่ออำนาจและผลกำไร ระดับต่ำขนาดนี้ มีแต่ ไอ คิว ทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ได้เหรอแม่เมื่อถึงเวลาฉันจะให้เจตนาดาบแก่คุณแล้วแม่จะสอนบทเรียนให้พวกเขา เซียวอูกล่าวอย่างเลวทรามกับซูฉินและการแสดงออกขององค์การโค้งจมูกของเธอโดยไม่รู้ตัวนั้นน่ารักมาก คุณผู้หญิง บรรยากาศเดิมที่ตึงเครียดและจริงจังหายไปในทันทีเพราะสองประโยคของเสี่ยวอูและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของซูฉิน ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันจะปราบปรามฐานการเพาะปลูกถ้าฉันไม่ทำลายลำดับที่สิบเอ็ดฉันจะไม่เพียงแค่สามารถให้ความรู้แก่พวกเขาแต่ยังมีโอกาสท้าทายจักรพรรดิด้วยเซียวเหอเสียใจเล็กน้อย ผู้เฒ่าเซียวถ้าคุณเต็มใจคุณสามารถท้าทายจักรพรรดิได้ในตอนนี้ถังซานพูดติดตลกการเพาะปลูกของยอดเขาอันดับที่สิบเอ็ดมีสิทธิ์ที่จะท้าทายจักรพรรดิ ไม่เอาน่าอย่าล้อฉันเลยมีราชาปีศาจนกยูงอีกคนหนึ่งที่จุดสูงสุดของลำดับที่สิบเอ็ดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ถ้าอย่างนั้นศาลบรรพบุรุษก็ทอดหม้อไม่ได้เซียวเหอพูดอย่างโกรธเคือง อาจารย์คุณวางแผนที่จะแก้แค้นหรือไม่ควรจะมีคนบางส่วนที่ตกลงที่จะช่วยคุณกอบกู้ภัยพิบัติหลังจากที่คุณกลับมาด้วยวิธีการทำจานอาเรถังซานถามจางฮาวซวน การตอบโต้คุณต้องตอบโต้แก้แค้นให้ตายจางฮาวซวนอดหัวเราะไม่ได้เช่นเดียวกับการอุ่นเครื่องก่อนการท้าทายของราชา สถานการณ์ปัจจุบันของเผ่าพันธุ์มนุษย์ดีขึ้นมากถ้าคุณอยากยกย่องจางฮาวซวนและเสี่ยวเหอได้มีส่วนร่วมอย่างมาก ในองค์กรจางฮาวซวนและซูฉินเรียกวู่ปิงจี้กูลี่และตู่ไปจากครูองค์กรไถ่ถอนยังคงเลือกมนุษย์เพื่อต่อสู้กับความสามารถของพวกเขาแน่นอนว่าพวกเขายังต้องปรับปรุงอีกด้วย นี่บัลลังก์เยือกแข็งที่ชายยังจำได้ไหมเมื่อเห็นถังซานนำบัลลังก์เยือกแข็งออกจากถุงเก็บของดวงตาของวู่ปิงจี้เบิกกว้างทำให้ทุกคนรู้สึกโง่ ในช่วงเวลานี้เขาอยู่ในสถานที่รวมของเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อฝึกฝนและรวบรวมฐานการเพาะปลูกระดับเทพหรือเขากำลังสอนคนอื่นให้ฝึกฝนการแปลงร่างปีศาจในโรงเรียนไถ่ถอนแม้ว่าเขาจะเป็นห่วงผู้หญิงน้ำแข็งตระกูลเขาไม่เคยสนใจมันเลยจริงๆเสี่ยวซานคุณเคยไปที่เผ่าสาวน้ำแข็งหรือไม่วู่ปิงจี้ถามอย่างไม่เชื่อ ไม่ตระกูลของพวกเขาควรมีความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับการผูกมิตรกับมนุษย์ฉันซื้อบัลลังก์เยือกแข็งนี้มาจากการประมูลถังซานกล่าว ที่ชายคนโตการแข่งขันผู้ท้าชิงจักรพรรดิคุณต้องเข้าร่วมและเกือบทุกเผ่าพันธุ์บนเครื่องบินจะมาดูและสร้างความประทับใจให้พวกเขาด้วยความแข็งแกร่งเพื่อที่จะได้ทราบข่าวถึงมารดาผู้ให้กำเนิดของคุณ วู่ปิงจี้ลูบบัลลังก์สูงตรงหน้าเขาและพยักหน้าให้ถังซาน บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า สร้างแรงบันดาลใจให้เสาจักรพรรดิแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ นี่ที่อาวุโสกูลี่รับไว้มันจะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของคุณต่อจากนี้ไป ถังซานหยิบหินสีจางๆชิ้นเล็กๆออกมาแล้วยื่นให้กูลี่ นี่ กูลี่ตะลึงอีกครั้งอัญมณีที่เต็มไปด้วยพลังแห่งกาลเวลา ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เคยได้ยินเรื่องการมีอยู่ดังกล่าว มันสร้างโดยดิสอวกาศและสามารถใช้เป็น Time Staff ได้นิดหน่อยคุณสามารถใช้มันในภายหลังเมื่อคุณสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง ถังซานอธิบายว่าพลังของเวลาเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุด ความสามารถที่ยากต่อการฝึกฝนประการหนึ่งแต่ก็เป็นการพลิกฟื้นของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในการท้าทายจักรพรรดินี้ คาดว่าเป็นเรื่องยากสำหรับจักรพรรดิที่จะจินตนาการว่าจริงๆแล้วมีผู้ฝึกฝนเวลาที่ไปถึงระดับพระเจ้าภายในเผ่าพันธุ์มนุษย์ สำหรับพี่กู่ลี่การเข้าร่วมการแข่งขันของคุณมีผลเพียงอย่างเดียว ถังซานกล่าวหลังจากให้พลังแห่งโชคแก่ตู้ไปมากพอที่จะไปถึงระดับสูงสุดของพระเจ้า โชคระดับพระเจ้าช่วยผู้อาวุโสได้อย่างสมบูรณ์ ที่และอื่นๆ จักรพรรดิควรดูหมิ่นที่จะใช้พลังแห่งโชคช่วยตัวเอง มนุษย์ระดับพระเจ้าท้าทายจักรพรรดิผู้ระงับความแข็งแกร่งให้อยู่ในระดับเก้า ซึ่งดูเหมือนจะเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ แต่ในความเป็นจริงทุกคนรู้ดีว่าปกติแล้วมนุษย์ระดับพระเจ้าจะไม่มีโอกาสชนะอย่างแน่นอน เหตุผลง่ายมากจักรพรรดิทุกคนสามารถใช้อำนาจของกฎหมายได้ สิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับฐานการบ่มเพาะ และไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การต่อสู้หรือการใช้พลังงาน ความเข้าใจของจักรพรรดิก็เหนือกว่ามนุษย์ ดังนั้นการพูดคนเดียวจึงกลายเป็นไพ่ตายของถังซานที่เขาสามารถชนะจักรพรรดิบรรพบุรุษได้อย่างเปิดเผยและยุติธรรม ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวอู่และถังซานทำให้วู่ปิงจี้และคนอื่นๆจะเอาชนะจักรพรรดิคนอื่นได้อย่างแน่นอน เดิมทีเซียวอู่ต้องการมอบเจตนาของดาบของชูราเอ็กซ์คาลิเบอร์ให้กับซูฉิน แต่ซูฉินปฏิเสธเธอเหตุผลนั้นง่ายมากเธอรู้สึกว่าเธอทนไม่ได้ เซียวหอวู่บอกว่าเธอมีทางออกแต่ซูฉินยังคงคิดว่ามันไม่จำเป็น เหตุผลก็คือเธอเป็นลูกสาวของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นเธอจึงไม่เหมาะที่จะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ แต่จริงๆแล้วไม่มีหนึ่งในด้านเผ่าพันธุ์มนุษย์ สำหรับจางฮาวซวนถังซานเพิ่งยกระดับการฝึกฝนของเขาจนถึงจุดสูงสุดของพระเจ้าจากนั้นจึงพาเสี่ยวอู่ไปยังที่เปลี่ยวในสถานที่ชุมนุมมนุษย์ บัลลังก์เยือกแข็งเวลาและอวกาศบีคอนและพลังงานสายเลือดมันยังต้องใช้เวลาอีกมากในการแยกแยะ ในช่วงเวลานี้ถังซานไม่ได้ตั้งใจจะนิ่งเฉยเสาจักรพรรดิมนุษย์ชนะการประมูลไป ออก ถังซานเคยศึกษาเสาจักรพรรดิมาก่อนและในที่สุดก็สรุปได้ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวในการประมูล ก่อนที่จะบุกทะลวงจักรพรรดิด้วยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาในพระเจ้าราชา เขาไม่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกถึงเสาจักรพรรดิแม้แต่น้อย แต่ถังซานไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาของเขาเอง แต่รู้สึกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าของเสาจักรพรรดินี้ เขาไม่ได้ระดมพลังเลือดหรือความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ถังซานเพียงแค่แตะเสาหลักสวรรค์จักรพรรดิเผ่าพันธุ์มนุษย์และฉีดพลังชีวิตบริสุทธิ์เข้าไปอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การห่อหุ้มพลังงานชีวิตของระดับจักรพรรดิถังซานรู้สึกชัดเจนว่าเสาจักรพรรดิสัมผัสได้อย่างชัดเจน แต่ในทันทีมันก็เป็นสีเทาเหมือนเมื่อก่อน ที่ซาน เซียววู่ที่จ้องมองเสาจักรพรรดิทันใดนั้นก็พูดว่า ฉันคิดว่าเขาแกล้งทำเป็น ถังซานยิ้มเซียวอู่สัมผัสได้เขาจะไม่รู้สึกได้อย่างไรในเมื่อเขามักจะปลูกฝังพลังงานชีวิตให้กับเสาจักรพรรดิ ปล่อยให้เขาแกล้งทำอีกไม่เป็นไร ถังซานหัวเราะพลังงานชีวิตยังคงหลั่งไหลเข้าสู่เสาจักรพรรดิพลังชีวิตของระดับจักรพรรดิมีผลในการดับร่างกายที่เกือบจะสมบูรณ์แบบในสิ่งมีชีวิตใดๆแต่มันดูดซับมากเกินไปถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะส่งผลต่อต้นกำเนิดของชีวิตด้วย สาเหตุที่จักรพรรดิเทียนหยางเดิมไม่เสถียรเนื่องจากแหล่งกำเนิดชีวิตของจักรพรรดิลี่หยางกำลังทำงานอยู่ และตอนนี้ถังซานก็ใช้วิธีเดียวกันกับเสาจักรพรรดิมนุษย์ หยุด หลังจากผ่านไปสิบนาทีเสียงโกรธก็ดังมาจากด้านบนของเสาจักรพรรดิ ต่อหน้าถังซานเสี่ยวอู่เสาจักรพรรดิมนุษย์ซึ่งมีความสูงเกิน สี่ร้อยห้าสิบ ทันใดนั้นก็กลายเป็นหน้าหนังสือแอลพันไว้รอบๆทั้งสองคนในเวลาต่อมาพลังอันยิ่งใหญ่เช่นการกักขังสวรรค์และแผ่นดินก็ผลิบานจากเพจส่งถังซานจากทุกทิศทุกทางรำปกคลุม หน้าศักดิ์สิทธิ์กักขังโลก ลำแสงที่เปล่งประกายควบแน่นไปในทิศทางของเสียง และทันใดนั้นเงาก็หายไปในระยะไกล กลับมาหาฉัน ถังซานยกมือขึ้นพร้อมรอยยิ้มจับมือในทิศทางที่ร่างไปทางซ้าย